มีความสุขกันทุกคน <coughs> ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศก็เย็นเนาะ ฝนฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนฤดูกาล อากาศก็เริ่มเย็นสบายอีกสักหน่อยใบไม้ก็ผลิ เดินไปทางทิศตะวันออก ต้นกัลปพฤกษ์เริ่มออกดอก เริ่ม ออกดอกจับ กันเต็มกิ่งก้าน อีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะเห็นเต็มสวน เข้าไปในสวนในหอมกลุ่ม หอมต้นชมนาทต้นกะละเวกต้น เล็บมือนางต้นกระดังงา หลายสิ่งหลายอย่างหอมกลุ่ม เดินเข้ามาข้างในก็ ต้นไม้ดอกไม้หอมเยอะแยะ ได้มีโอกาสแต่ละวันพี่น้องของเราก็มาเยอะ มาเยอะ เด็กเล็กแดงเด็กนักเรียนต่างๆแต่ละวันนี้มากันไม่รู้กี่รถบัส ต่อไปในวันข้างหน้าก็ ในทางวัดนี่ก็คงจะได้ปิดประตูทางเข้าวัดเอาไว้ ใครไปใครมาก็ให้เข้าไปลานจอดรถหรือว่าจอดอยู่ที่หน้าวัดเพราะว่าถ้าเข้ามาข้างในแล้วจะลำบากรถลาก็จะเยอะก็จะติดขัดกัน ส่วนรถอยู่ข้างในก็ออกมุมทางด้านตะวันออก ถ้าไม่ปิดเอาไว้ก็รู้สึกว่าจะบางทีก็ติดขัดกันไปมาลำบากให้ข้างในโล่งโปร่ง ให้เดินเข้ามากราบมาไหว้ก็ขออภัยด้วยทุกคน ความลำบากนิดๆหน่อยๆเราก็ค่อยอดทนเอา เพื่อจัดระบบระเบียบในวันข้างหน้าถ้าต่างคนต่างวิ่งเข้ามาต่างคนต่างวิ่งเข้ามาก็อัดกันแน่นกัน ให้จอดที่ลานจอดรถหรือว่าจอดที่ลานพระมหากษัตริย์ ส่วนวันที่25หรืออีก2วันหรือ3วัน ก็จะได้ไปหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บ้านทองหลาง มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเราไปร่วมกันหล่อไปร่วมกันเท ส่วนวันที่1มิถุนายนนั้นก็จะได้ทำบุญใหญ่ ได้ทำบุญใหญ่ ฉลององค์ สมโภชองค์พระมหากษัตริย์ทั้ง5พระองค์ ที่พวกเราได้ร่วมกันช่วยกันจัดทำจัดสร้างขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของสถานที่ ของประเทศ เพราะว่าพระมหากษัตริย์ไทยแต่ละองค์แต่ละองค์ท่านก็ลำบาก ดูแลปกป้องพื้นแผ่นดินไว้ให้กับลูกหลานของเราทุกคน จะสำคัญทุกพระองค์สถานที่ของเรามีน้อย ก็เลยได้จัดขึ้นมาห้าพระองค์ รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้าแล้วก็พ่อขุนราม พระนเรศวรมหาราช แล้วก็พระเจ้าตากมีห้าพระองค์ที่เคยคุ้นหูได้ยินได้ฟังที่ ออกรบจับศึกกันสารพัดอย่างที่ลำบากกว่าเพื่อนมาแต่ก่อนลำบากในทาง ปกป้องดูแลรักษา ผืนแผ่นดิน ต่อสู้กันมากว่าจะมาอยู่ในความปกติมีความร่มรื่นร่มเย็นได้หลังเลือดกันมามากมายมหาศาล ก็ได้พากันจัดสร้างจัดทำขึ้นมา เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ รับรู้รับทราบแล้วก็สักการะบูชากันใครไปใครมาก็ จะได้รู้ได้เห็นได้อ่านประวัติของท่าน มีโอกาสวันที่หนึ่งมิถุนายนวันนั้นได้แจกทานเยอะแจกทานหลายพันกอง กองเล็กกองน้อยกองใหญ่ก็ได้มอบทุนให้กับโรงเรียน ต่างๆโรงเรียนคนพิการโรงเรียนคนตาบอด ผู้เฒ่าผู้ชราคนออทิสติกแล้วก็ผู้ด้อยโอกาส ประมาณสัก25 ทุนทุนละ 200,000 บาท ก็ได้มีท่านผู้ใจบุญมารับไปก็เกือบ10 กว่าทุน คนโน้นบ้างคนนี้บ้างแล้วก็ได้แถมทุนใหญ่เข้ามาอีก ได้ มอบจะได้มอบทุนซื้อเครื่องฟอกไตให้กับโรงพยาบาลประมาณ3 เครื่องประมาณ 1.5 ล้าน มีโอกาสก็พวกเราก็มาร่วมกัน มาช่วยกันฝากเอาไว้ให้กับลูกกับหลานมีโอกาสเปิดให้การเวลาเปิดให้เรามีความพร้อมเราก็มาช่วยกัน ช่วยกันคนละเล็กละน้อยหล่อหลอมรวมกันจะเป็นบุญกองอันใหญ่มหึมา ทำทุกปีทำทุกปี แต่ละปีก็ได้มอบงบมอบทุนให้กับสถานที่ต่างๆพี่น้องเราก็มารวมกันปีนี้ก็เลยจะ เน้นหนักไปในทางเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการต่างๆบ้านพักคนชรา กับทางโรงพยาบาล มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกันส่วนกิเลสภายในใจเราต้องละต้องทำความเข้าใจค่อยละค่อยกำจัดค่อยขัดเกลา ทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าจะหมดจดโดยการ น้อมจิตน้อมใจของเรามา ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนเรื่องอะไร ก็ท่านก็สอนเรื่องชีวิตของเราการดำเนินชีวิตการบริหารชีวิตทำอย่างไร จะถึงเดินถึงจุดหมายคือความบริสุทธิ์ความสะอาดของจิตใจของเราแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ชี้แนะแนวทางเอาไว้หมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้ถึงเร็วหรือไม่เท่านั้นเองตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ ต่อเนื่องเชื่อมโยงแล้วหรือยังถ้ายังก็พยายามเริ่มเถอะนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา รู้กายรู้ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ลึกลงไปเราก็จะรู้การเกิดการดับของใจซึ่งมีอยู่ในกายของเราหรือว่ารอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของเรารอบรู้ในขันธ์ห้าของตัวเองรู้ด้วยเห็น ลักษณะอาการการเกิดการดับของจิตของเรา ว่าเขาเกิดยังไงทำไมเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน เขาสร้างขึ้นมาได้อย่างไรจนเกิดอัตตาตัวตน จิตใจวิญญาณของเราเกิดกิเลสได้อย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เป็นลักษณะอย่างไรเราต้องศึกษาให้ละเอียดความอยาก กายของเราเกิดความหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยากการวิวัฒน์พัฒนาการของเขาเป็นอย่างไร เราต้องเจริญสติเข้าไปดูรู้ให้ทันชี้เหตุชี้ผลจนกว่าวิญญาณของเราจะคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น แยกรูปแยกนามพลิกจากของที่คว่ำหงายขึ้นมาเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามใจคลายออกจากความคิด ความรู้ตัวของเราตามดูเห็นการเกิดการดับในความคิดในอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละก็เห็นสภาวะธรรมรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณของตัวเรา รอบรู้ในการละกิเลสรอบรู้ในโลกธรรมชีวิตของเราเราต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเรา อยู่ตลอดเวลา จนมองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะไปอย่างไรมาอย่างไรกายเนื้อแตกดับวิญญาณของเราไปไหนแนวทางมีมาตั้งนานแล้วแหละ พยายามดำเนินรู้จักสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของตัวเราให้มีให้เกิดขึ้นกับสมมุติของเราจนกว่าจะหมดลมหายใจสร้างความรู้สึกรับรู้ให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียว ขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ปากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่